For passengers alighting here, please stand by at the
ท่า ช้างท่าช้างท่าช้างนะทุกคน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ใครมาไม่รู้เด้อทักทาย เด้อ อันนี้เราขี่เรือนะคะ เรือลำนี้สามสิบบาทนะ เรือลำนี้สามสิบบาทนะ ทำงานได้สองเครื่องสามเครื่อง <laughs> ท่าช้างท่าช้างค่ะวัดอรุณอยู่ตรงโน้นเห็นไหมทุกคนเห็นวัดอรุณไหม นู่นวัดอรุณอยู่มุมโน้นนะคะวัดอรุณ ส่วนมากเขาจะขึ้นมาข้างบนกันนะคะส่วนมากนะ พวกต่างชาติเขาจะขึ้นมาข้างบนกัน มาหาวิวข้างบนหาวิวข้างบน เห็นวัดอรุณไหมคะทุกคนจ๋าเห็นวัดอรุณไหม เอ้นะคนรอขึ้นนะ คนรอขึ้นนะเต็มเลย ช้าง สวัสดีนะคะกี่คนไม่รู้เข้ามาแล้ว กี่คนไม่รู้เรามาไลฟ์สั้นๆนะคะตอนนี้เรามา เรามาลงเรือเราจะไปเราจะไปท่าน้ำราชวงศ์นะคะ เห็นไหม เห็นไหม เรามาโอ้ยลมเย็นดีดี ว้าวว้าว โอ้ยลมแรงมากทุกคน เสียงลมแรงมาก
วัดอรุณ ผู้โดยสารที่ต้องการไป
วัดอรุณวัดอรุณ
วัดอรุณราชวราราม ได้ที่ท่าเรือ
กล้อง หันกล้อง
Pier
เห็นไหมวัดอรุณเห็นไหม
Star Alight Pier Four
ชมวิวนะคะมาขี่เรือชมวิวด้วยนะราคาสามสิบบาทนะคะเนี่ย เรือลำนี้นะเป็นราคาสามสิบบาทที่เขาล่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้เนาะ ประมาณนี้โอ้ยกล้องชนกล้อง จะโดนกันไหมนี่กล้องชนกล้องนี่ มีคนแล้วเข้ามาทักทายนะคะใครเข้ามามองไม่เห็นหน้ากล้องกันเด้อ เราจะถ่ายให้ดูเนาะ เป็นง่ายประเทศไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์โอ้ย หัวล้านเปิดเลยพี่น้องจ๋า หัวล้านเปิดเลยนะวัดอรุณนะคะวัดอรุณนะคะ วัดอรุณนะคะทุกคนจ๋า โอ้ยปวดแขนปวดแขน กี่นาทีแล้วเราถ่ายไปกี่นาทีแล้ว นี่คือวัดอรุณนะคะ
วัดอรุณ
วัดอรุณวัดอรุณวนารามนะคะ
วัดอรุณ ท่าเรือ
เราไม่ได้ลงนะแต่เราเฉียดมาให้ดูเฉยๆนะ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ความสวยงามของวัดอรุณนะคะ
วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand by for the exit.
บนแผน ที่น้องจ๊ะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
วัดอรุณนะคะ วัด อรุณ
Please mind the gap between the boat and the pier.
วัดอรุณวนาราม วัดอรุณก็เยอะนะคะ เที่ยววัดอรุณ บายบาย บายบาย กี่นาทีแล้วไม่รู้ ตอนนี้ถ่ายไปกี่นาทีแล้วจะเอาคลิปยาวนะคะทุกคน จะเอาคลิปยาว วันนั้นที่เรามาเรามาวัดอรุณนี่แหละเนาะเราก็เดิน เดินหาเที่ยวแถวนี้นะคะ ไปดูเขาใส่ชุดไทย สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาวีอาจจะไม่เห็นวีอาจไม่เห็นพวกคุณพิมพ์เนาะขอโทษขออภัยเด้อ